ที่รักษารากก็เหมือนแฟนคนปัจจุบันของเรานั่นแหละ งงไหมพอดีไปเจอคอมเมนต์นี้มานะคะ ก็คือเขามีฟันที่รักษารากมาซี่หนึ่งแล้วก็มีฟันคุดอยู่ด้านหลัง แล้วหมอที่จัดฟันเนี่ยก็แจ้งว่าอาจจะมีปัญหาสำหรับฟันที่รักษารากในอนาคตได้ ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่เอาฟันคุดมาแทนไปเลย คือถอนฟันที่รักษารากทิ้งไปเลย วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ตามฉบับหมอณัฐคุณ ฟังจบเข้าใจหมอขึ้นแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกฟันที่รักษารากก็เหมือนแฟนคนปัจจุบันของเรา ส่วนฟันคุดก็เหมือนแฟนคนใหม่ในอนาคต แฟนคนปัจจุบันของเราผ่านทุกข์ผ่านสุขกับเรามามากมาย และปัจจุบันเราก็ยังอยู่กับเขาได้ ถามว่าอนาคตจะมีปัญหาเหมือนเดิมไหม ก็ตอบยาก ถ้าเคยมีปัญหากันหนักๆ ทะเลาะกันหนักๆ ในอนาคต ก็อาจจะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันหนักขึ้น จนไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เหมือนกับฟันที่รักษารากเลยค่ะ ถ้าเราผุใหญ่ติดเชื้ออักเสบมากนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะต้องถอนฟันซี่นี้ทิ้งแต่เขามีปัญหามากๆ ถูกไหม แล้วเราก็ต้องหาแฟนใหม่ ก็คือเจ้าฟันคุดนั่นเอง แฟนใหม่เรารู้จักกันมานานก็จริง แต่ไม่เคยเป็นแฟนกัน มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ฟันคุดที่ดึงมาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย100%อาจจะมีปัญหาเหงือกร่นหรือว่าฟันตาย ฟันโยกตามมาได้ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ก็ตอบได้ยากว่าจะเกิดกับใครบ้าง แฟนคนปัจจุบันกับแฟนใหม่ อันไหนจะดีกว่ากัน หมอก็ตอบยากเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตอนเลือกฟันเลย เราจะใช้ฟันซี่ปัจจุบัน หรือเราจะเอาฟันตำแหน่งใหม่ดึงมาแทนที่ มันก็ตอบยากค่ะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องชั่งใจ แต่จะดีที่สุดคือเจ้าของฟันตัดสินใจร่วมกับคุณหมอที่ดูแล เอาข้อดีข้อเสียมาชั่งร่วมกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะตอบข้อสงสัยกันได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย